แล้วทะลุมาแล้วครับปิยพล เปิดเข้าในแล้วก็มงครับเรียบร้อยเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าจักริดจะเปลี่ยนทางไปอยู่ทางซ้ายครับแล้วก็มง เรียบร้อยครับโอ้โห ไมคอนมาเควสนะครับ จักริดเปิดเข้ามา2 assist แล้วนะครับจักริด เปิดมาแล้วก็ได้มงด้วยครับโอ้โห อภิวัฒน์บัวลำหินครับแม่ กิตภาสทะลุแม่โดนสุภโชค แล้วก็เป็นนัก โอ้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เอาจนได้ครับจักริด
จิตภาสเปิดโค้งมาจังหวะนี้แล้วได้มงเรียบร้อยเลยครับ5-0ครับเป็นชุติพลทองแท้
วันนี้เกมได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมแล้วก็สามารถพาทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมได้พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับว่าเพราะว่ากว่าจะยิงประตูได้เนี่ยเกือบจะหมดครึ่งแรกแล้ว
ก็วันนี้ทุกคนก็พยายามครับ พยายาม ทำประตูแรกให้ได้ก่อน แล้วก็ประตูถัดมาก็ จะตามมาครับ แล้วก็ทุกคนก็มีความตั้งใจครับ แต่มันก็ ทีม พรามแบงค็อกเขาก็เตรียมทีมมาดีครับ
แล้วก็วันนี้ลงไปเล่นหลายตำแหน่งมากเลยซึ่งตำแหน่งธรรมชาติจริงๆของเกมคือตำแหน่งกองกลางแต่วันนี้เล่นทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กขวาคิดว่าพอเปลี่ยนจากเล่นกองกลางไปเล่นเป็นเซนเตอร์กับแบ็กขวาเนี่ยต้องปรับตัวเยอะไหมในตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติ
ผมก็ศึกษามานะครับ เพราะผมก็พยายามที่จะแบบอยากทดแทนได้ทุกตำแหน่งครับ ก็ จะพัฒนาตัวเองครับ แล้วก็จะทำให้ดีทุกตำแหน่งอะครับ
แล้วก็วันนี้ต้องยอมรับว่าในตำแหน่งเกมรับทำได้ดีมากตัดบอลได้เกือบทุกจังหวะ อยากพูดอะไรไหม
ก็เป็นหน้าที่ครับมัน
ไม่ต้องพูดชม
เป็น หน้าที่อยู่แล้วครับ
คำถามนี้ไม่ต้องการคำตอบชม
ครับ ขอบคุณครับ
ทีมพามแบงค็อกแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองของเราแต่วันนี้เขาสู้ไม่ถอยเลยบ่งบอกถึงมาตรฐานของฟุตบอลลีกไทยที่สูงขึ้นแต่เป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็แฟนๆก็ยังเหมือนเดิมคือต้องการแชมป์ทุกรายการแต่มันก็ต้องมีวันที่เราเล่นกันได้ไม่ดีทำผลงานออกมาไม่ถูกใจแฟนบอลบ้างก็อาจจะโดนแฟนบอลต่อว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างและอยากจะพูดอะไรกับแฟนบอลบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นก็ ขอบคุณแฟนบอลทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ทีมเราครับวันนี้ก็เราก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดพามแบงค็อกเขา ก็มาสู้อย่างเต็มที่ครับเขารู้ตัวเองว่าเป็นทีมรองเขาก็พยายามวิ่งเต็มที่ก็ชื่นชมพามแบงค็อกตรงนี้ด้วยครับเป็นธรรมดาครับเราเล่นดีทุกเกมไม่ได้พยายามทำดีที่สุดแล้วครับทุกๆคนก็ไม่อยากจะเล่นไม่ดีหรือว่าทำผลงานไม่ดีอะไรก็ทุกคนอยากจะเก็บชัยชนะให้ได้ทุกแมตช์ก็ ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจด้วยครับก็พวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดครับผม
เลกแรกเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายในบ้านนัดต่อไปเราจะออกไปเยือนเชียงราย แล้วก็จะหยุดยาว อยากจะพูดอะไรกับแฟนบอลบ้างครับ
ก็แมตช์ต่อไปก็เจอเชียงรายนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเราบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็หยุดยาวหยุดหลังจากพักเบรกทีมชาติก็ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายด้วยครับ ป้องกันโควิดด้วยครับผม
ช่วงนี้ได้ลงเล่นต่อเนื่อง เกมหลังๆได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง พูดถึงฟอร์มตอนนี้ของตัวเองหน่อยว่าฟิตเต็มร้อยหรือยังครับ
ครับก็ฟิตขึ้นครับแต่ว่าก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างต้องปรับปรุง ครับ
พูดถึงแฟนบอลหน่อยที่ตะโกนเชียร์เราทั้งแฟนบอลเก่าๆเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แล้วก็แฟนบอลหน้าใหม่ ยังอบอุ่นเหมือนเดิม หรือว่ามีอะไรแตกต่างจาก 10 ปีก่อนหรือเปล่า
ครับก็ขอบคุณทั้งแฟนบอลเก่าแล้วก็ใหม่ที่คอยเชียร์คอยสนับสนุนนะครับยังอบอุ่นเหมือนเดิมครับ
วันนี้ลงเล่น 90 นาทีเต็ม แล้วยังยิงประตูได้อีกด้วย มีเทคนิคการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ครับก็กินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อที่จะมาเล่น90นาทีครับ
เห็นว่าชอบแสงสี แล้วคืนนี้จะไปฉลองที่ไหนครับ
กลับบ้านไปฉลองกับลูกกับเมียครับ ขอบคุณครับ
อยากให้บอกความรู้สึกที่ได้รับโอกาสลงทำหน้าที่เฝ้าเสา ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายของทั้งสองรอบในรายการช้าง FA ครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพ่อเนแม่ต่ายแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชครับที่ให้โอกาสครั้งนี้ครับที่มอบโอกาสให้ครับ ก็รู้สึกดีใจครับเพราะเหมือนได้เล่นให้ทีมบ้านเกิดด้วยครับแล้วเป็นรายการช้าง FA ครับที่เป็นเหมือนครั้งแรกที่ได้เล่นให้กับบุรีรัมย์รายการใหญ่อย่างนี้ครับผม
รู้สึกกดดันไหมครับ เพราะว่าเป็นบอลน็อกเอาท์คือถ้าทีมแพ้เราเซฟประตูไม่ได้เนี่ยทีมตกรอบกดดันมากไหม
ก็มีนิดหน่อยครับแต่ว่าก็พยายามขจัดความกดดันนั้นออกไปครับเพราะว่ามันจะทำให้ เราเล่นเกมได้ไม่ดีครับ
แล้วถ้าให้ประเมินผลงานของตัวเอง2แมตช์ที่ผ่านมาคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ยังต้องปรับปรุงอีกเยอะครับยังมีข้อผิดพลาดที่ยังมีอยู่ต้อง ตั้งใจซ้อมขยันซ้อมครับเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องที่เกิดขึ้นครับผม
คิดว่ารอบต่อไปคือรอบ16ทีมของรายการ FA Cup เนี่ยคิดว่าตัวเองยังจะไหวสามารถที่จะลงช่วยทีมและก็ช่วยให้พี่แชมป์ได้พัก อีกสักรอบไหม
พร้อมครับพร้อมทุกโอกาสครับก็ ถ้ามีโอกาสก็พร้อมรับเสมอครับผม ขอบคุณครับ
ผู้รู้สึกยังไงบ้างที่มาอยู่บุรีรัมย์อะคาเดมี่ตั้งแต่อายุ13 ตอนนี้อายุ19 แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ผ่านมา 6 ปีแล้ววันนี้ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แล้วก็ลงเล่นครบ 90 นาที แถมยังแอสซิสต์ได้ในแมตช์แรกที่เป็นทางการด้วย
ก็รู้สึกดีใจครับที่มาอยู่บุรีรัมย์อะคาเดมี่ครับก็ ขอบคุณสำหรับโอกาสครับแล้วก็ดีใจครับที่ตัวเอง assist ได้ในแมตช์แรกที่ตัวเองลงเล่นครับ
แล้วมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆเยาวชนที่อะคาเดมี่ไหมครับ
ก็ฝากให้ตั้งใจซ้อมครับแล้วก็ มุ่งมั่นฝึกซ้อมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวโอกาสก็มาถึงครับ
เป็นเด็กดีเหมือนพี่ใช่ไหม
ครับ
เอามีพูดอะไรฝากน้อง ฝากแฟนบอลก็ได้อ้าว
ก็ขอบคุณแฟนบอลครับที่เข้ามา เชียร์เข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ
กองหลังส่งให้กองหน้ากองเชียร์คอยท่าส่งกำลังใจ